ส่วนข้อที่2นะครับ เขาอยากถามว่านะครับ ความยาวของ ชั้นวางที่ใช้ออกแบบไว้ มีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับโดยเขาจะหาไม้มาสร้างนะครับซึ่ง ด้านที่ขีดแค่1ขีดเนี่ยยาว 0.3 นะครับ ด้านที่ขีด2ขีดยาว 0.4 เมตรนะครับซึ่งในนี้ จากโจทย์ชัยบอกว่า มีชั้นวาง3เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว3อันแต่จริงๆในนี้มันมี4รูปหมายความว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีนะครับตรงกลางจะเป็นช่องโหว่นะครับ เขาให้เราหาขอบไม้พวกนี้รวมๆแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับข้อที่2นะ ส่วนข้อที่3นะครับข้อที่3เขาบอกว่าบอลปักเสา ไม้3ต้นนะครับให้ไม่อยู่ในแนวเดียวกันนะครับซึ่งครูก็วาดรูปให้แล้วนะครับมันไม่อยู่ในแนวเดียวกันนะ ซึ่ง ความห่างนะครับต้นแรกกับต้นที่2ห่างกัน5ต้นที่3ห่างจากต้นแรก6และห่างจากอีกต้นหนึ่ง10นะครับ แล้วเขาเอาเชือกมาล้อมนะครับเอาเชือกมาล้อม3เสานี้เชือกเขามี70เมตรวานะครับเอาเชือกมาล้อมให้ได้7เขาจะถามว่า ถ้ามีเชือก70วาเนี่ยจะล้อมเสาเนี้ยได้ทั้งหมดกี่รอบนะครับ ส่วน ข้อที่4นะครับข้อที่4เขาบอกว่ากำหนดให้รูปสามเหลี่ยมที่เหมือนกันนะครับดังรูปนะ2รูปนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ให้นำ ด้านที่ยาว12มาชิดกันนะครับเมื่อมาชิดกันก็จะได้รูปเป็นแบบนี้เขาถามว่าเส้นรอบรูปนี้ นะครับเขาจะเอาเชือกนะครับมาล้อมรูปสามเหลี่ยมนี้เขาต้องซื้อเชือกอย่างน้อย เท่าไหร่นะครับผม นะครับ ข้อที่5นะครับ เขาบอกว่า ป้าเนี่ย จะนำผ้ากุ้นนะครับหรือพูดง่ายๆคือผ้าที่มาปิดขอบรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ5รูปนะครับ5รูปซึ่ง เขาบอกว่าเอามาปิดขอบเสร็จแล้ว นะครับมีผ้ากุ้น 4.5 เมตรเอามาปิดขอบเสร็จแล้วยังขาดอยู่30เซนติเมตรแสดงว่า ผ้าจริงๆถ้าจะล้อมรูปนี้5รูปได้ต้อง ยาว480เซนติเมตรนะครับ ซึ่ง เขาถามว่าเมื่อสรุปแล้วถามว่า ให้เราคิดก่อนว่า ผ้า480เซนติเมตรเนี่ย ล้อม รูปสามเหลี่ยมได้5รูปตกรูปละเท่าไหร่ พอได้รูปละเท่าไหร่เราก็มาหาว่าอ๋อสมมตินะครับ ได้เท่ากับ90แต่ว่า1รูปใช้ผ้ากุ้น90เซนติเมตรสมมตินะครับอันนี้สมมติแสดงว่าแต่ละด้านเนี่ย ยาวเท่าไหร่ นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เขาให้เรานะครับ คิดว่าที่ดินนะครับของเพชรเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีด้านหนึ่งยาว 87 เมตรนะครับ และนะครับ ด้านที่เหลือนะครับ ด้านทั้ง3เนี่ยรวมกันต้องได้ 210 เมตร เมื่อเรารู้ 87 เมตรไปแล้ว เราก็หาด้านนี้กับด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้รวมกันให้ได้ 210 เมตรนะครับ แต่เขามีเงื่อนไขว่าด้านที่ 1 กับด้านที่ 2 นี้นะครับ จะต้องห่างกัน 3 เมตรนะครับ ให้นักเรียนช่วยทำหน่อยนะครับ